วันนี้เราอยู่กันกับรายการไต่แร้งประจำวันกันอีกแล้วนะฮะ เออ มาสักหน่อยเว้ย ตาก่อนนู้นมันค้างคาใจ นะ เรามันตก นะ เอาใหม่ดิ เออ คนเราอย่าไปย่อท้อเว้ย เออ คนท้อไม่ถอย คนถอยก็คือคนท้อเว้ย มัน มันรอใครกดวะเนี่ย อ่า โอ้โห เอ้ย กดเด้กด เออ กด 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 กดให้หมด
I'll set the world ablaze.
อ้าว อะไรวะ สารที่ตำราพิสดาร ยังไงวะ พิสดารยังไงวะ นำเลย
Forward! Burst!
แรงนะโว้ย บอกก่อน
I'm a one-woman firing.
ลาดเพื่อน <laughs> ขอโทษที่ลาด
Breakthrough! Yeah.
สวัสดีครับ โอ้ย อื้อหือ
The fire consumes
<laughs>
all.
หิวไปหน่อย
Breakthrough!
โอ้โห แม็กชอบสตันไอ้พวกนี้ ต้องออกรองเท้ากันสตันปะเนี่ย นะ สตันบ่อยเหลือเกิน แล้วสตันนานด้วยนะ
Baby, burn!
ไม่ชี้
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เดี๋ยว ยิง โอ้ double kill ไม่รู้จะพากอะไรเลยเมื่อกี้ <laughs> อยู่ดีๆก็งอมแดก เกิดอาการที่เรียกว่า เออเขาเรียกอาการอะไรวะ เรียกอาการแบบขึม เออขึม ไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรมาวะเนี่ย โผล่มาออกจากเกาะเลยแล้วกู ตำราไหนวะเนี่ย <laughs>
This is going to be hot, hot, hot. Yeah.
โดนทีก็จุกเหมือนกันนะเอ้า
Burst!
แต่ละตัวหน้าเอาทั้งนั้นเลยวะ เออ แหลกสลายกลายเป็นผงไปซะ อื้อไม่ตายวะ ตีป้อมกันแล้ววะ อืม ทำผลงานซะหน่อย เอ้า ไอ้ดิ อื้อไม่ขี้ให้ เอาสวย เอาไปดิ เอาเออ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุตส่าห์ให้เพื่อนยืนนิ่ง
Double kill.
โอ้ยหนอ
An enemy has been defeated.
เอาไปรู้ทำ damage มั่ว เอาวะ ดันดุเกินน่ะแน่นอน
Dominating.
ลาด
Your team has destroyed a tower.
เก่งฝีมือดีเปล่าลาด ลาด ไปกดโดนอะไรวะพี่
An enemy has been
เห็นวิ่งหนีกันใหญ่
Team has destroyed a tower.
ดันดุจัด
An enemy has been defeated.
ตีป้อมละ
Double kill.
ระเบิดเรียบร้อย
Team has destroyed a tower.
มันไม่ค่อยชี้เลยวะ นานๆทีชี้ที
Your team has destroyed a tower.
เอาดิ เอาดิ มาซับต่อฮะ
Your team
โอ้โห ดันกันดูจัด
tower. An ally has
flicker ไปยิง <laughs> flicker ปกติเขาไม่หนีกันนะดู flicker ไปยิงเลย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหคิดเกือบตาย ย้อนเกือบตายละ อีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆเราจะไม่ห้าวไปเองนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ มา ฟาร์มให้หมดนะจังหวะนี้ฮะ ฟาร์มกันเถิดเรา แล้วเราก็ไปช่วยเขายิงตีต่อ เฮ้ย ฟิวปุ้ง จริงๆเพื่อนทำ damage ได้ดีนะ แต่ไอ้นี่ไปหน่อยวะ ลาดเยอะไปหน่อย <laughs> นัดเดียว แขนสั้น ปืนระยะปืนสั้นไปนิด
Legendary.
Can't stop the blaze.
ไปจบดีกว่า จบละ ไป มีนะฮะ อืม carry ฮะ carry ก็ได้ อืม เออไป ดาวที่สองของวันนี้ เฮ้อ ดันดุจัด <laughs> เรือจะเชื่อ หาได้มาอีกดาวหนึ่งฮะ ระเบิดดักไงลิโป้วะ ต้องขอบคุณเขานะ ผมลาดเขาไปเยอะเหมือนกัน
I have yet to know
<laughs>
the bitter taste of defeat.
ไปพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะกระต่ายแรงประจำวัน นะฮะ ก็พอแล้วผมคอแห้งแล้ว <laughs> ไปละบ๊ายบายครับผม